ในวงสนทนาเรื่องการเมืองช่วงนี้คงหนีไม่พ้นประเด็นร้อนที่ว่าด้วย ทุนเทา ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นปมขัดแย้งสำคัญ ที่อาจสั่นคลอน เสถียรภาพของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ได้อย่างรุนแรงที่สุด นับตั้งแต่การเข้ามาบริหารประเทศเรื่องนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์แต่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากข่าวคราวการจับกุม และสอบสวน ที่เชื่อมโยงไปถึงกลุ่มธุรกิจสีเทาที่มีเครือข่ายโยงใยซับซ้อน ตั้งแต่การพนันออนไลน์ยาเสพติดไปจนถึงการฟอกเงินข้ามชาติสิ่งที่ทำให้ประเด็นนี้ร้อนแรงและเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลคือการมีชื่อของบุคคลที่เอ เกี่ยวข้องกับพรรคร่วมรัฐบาลและแม้กระทั่งนักการเมืองระดับสูงเข้าไปพัวพันอย่างปฏิเสธไม่ได้ การวิเคราะห์ข่าวชี้ให้เห็นว่าปมทุนเทานี้ได้กลายเป็นอาวุธทางการเมือง ชั้นดีที่ฝ่ายค้านและกลุ่มผู้ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลใช้ในการโจมตีเพราะมันแตะต้องประเด็นที่ประชาชนส่วนใหญ่มีความอ่อนไหวทั้งเรื่องความยุติธรรมความโปร่งใสและการทุจริตการที่รัฐบาลพยายามประคับประคองสถานการณ์หรือบางครั้งถูกมองว่าล่าช้าในการดำเนินการสอบสวนและลงโทษผู้เกี่ยวข้องยิ่งเป็นการจุดเชื้อไฟ ให้กับข้อครหาว่ารัฐบาลอาจพยายามอุ้มหรือปกป้องกลุ่มทุนเหล่านี้ซึ่งเป็นที่มาของคำถามว่าใครอยู่เบื้องหลังหรือใคร ได้รับผลประโยชน์ เมื่อความเชื่อมั่นของประชาชนและพรรคร่วมรัฐบาลบางส่วนเริ่มสั่นคลอนภายใต้แรงกดดันจากข่าวทุนเทานี้เองสัญญาณการล่มสลายจึงเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นความแตกแยกภายในพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการกล่าวหากันเองหรือการตีตัวออกห่างจากพรรคหลักที่ถูกมองว่ามีปัญหากับกลุ่มทุนเทาก็เป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้เสถียรภาพของคณะรัฐมนตรีลดลงอย่างฮวบฮาบหากรัฐบาลไม่สามารถแสดงความจริงใจและความเด็ดขาด ในการจัดการกับปัญหานี้ได้ทันท่วงที โดยเฉพาะการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส และการลงโทษอย่างเท่าเทียมกันตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคนของฝ่ายตนหรือไม่ก็ตามก็มีความเป็นไปได้สูงที่รัฐบาลจะต้องเผชิญกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่มีน้ำหนักมากพอจะนำไปสู่การยุบสภาหรือการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจทางการเมืองได้ในที่สุด เพราะในบริบทของการเมืองไทยปัจจุบันทุนเทาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของ ความไม่ชอบธรรม ทางการเมือง ซึ่งเป็นพิษร้ายที่สามารถกัดกร่อนและทำลายฐานอำนาจของรัฐบาลได้เร็วยิ่งกว่าวิกฤตเศรษฐกิจเสีย ย่ออีก และเมื่อกล่าวถึงผลกระทบในวงกว้างของการที่ปมทุนเทากลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลังสิ่งที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์ทางอำนาจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนการเปิดโปงเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การดำเนินการทางกฎหมายต่อผู้กระทำผิด แต่ได้ขยายผลไปสู่การตั้งคำถามต่อโครงสร้างอุปถัมภ์ที่ฝังรากลึกอยู่ในระบบราชการและแวดวงการเมืองไทยมาอย่างยาวนานมีการตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มทุนเทาเหล่านี้สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วและมีอิทธิพลกว้างขวางถึงขั้นสามารถซื้อความเงียบหัก หรือกระทั่งการคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงได้อย่างไรนี่คือประเด็นที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับรัฐบาลเพราะมันชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวในการปฏิรูปกลไกของรัฐให้มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้จริง การที่สื่อมวลชนและโซเชียลมีเดียร่วมกันขุดคุ้ยข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ทำให้รัฐบาลตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตั้งรับอยู่ตลอดเวลาทุกการแถลงการทุกการเคลื่อนไหวของผู้มีอำนาจจะถูกจับตามองและตีความภายใต้แว่นของการปกปิด หรือ ความไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาสิ่งนี้ยิ่งสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศ ในสายตาประชาคมโลก โดยเฉพาะในด้านการปราบปรามการทุจริต และอาชญากรรมข้ามชาตินักลงทุนต่างชาติ เริ่มมีความกังวลต่อความเสี่ยง ทางด้านธรรมาภิบาลและอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในระยะยาว ในขณะเดียวกันความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลก็เริ่มปะทุขึ้นอย่างเปิดเผยนักการเมืองที่เคยอยู่ใต้ร่มเงาเดียวกันเริ่มใช้ประเด็นทุนเทาเพื่อตัดแขนตัดขาคู่แข่งทางการเมืองภายในหรือเพื่อต่อรองตำแหน่งและผลประโยชน์ที่สูงขึ้นมีการปล่อยข่าวลือข้อมูลลับและเอกสารที่สร้างความสับสนวุ่นวายให้กับประชาชน ผู้ที่เคยเป็นพันธมิตรกันในวันวานอาจกลายเป็นศัตรูที่พร้อมจะหักหลังกันได้ทุกเมื่อเพื่อเอาตัวรอดจากกระแสสังคมที่เชี่ยวกรากการเมือง จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการบริหารประเทศแต่กลายเป็นเกมการเอาชีวิตรอดที่เดิมพันด้วยอำนาจและอนาคตทางการเมืองของแต่ละบุคคล หากวิกฤตนี้ดำเนินต่อไปโดยไม่มีการแสดงความรับผิดชอบที่ชัดเจน จากผู้นำสูงสุดของรัฐบาลความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเปลี่ยนขั้วหรือยุบสภาก็จะยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นการยุบสภาอาจถูกมองว่าเป็นทางออกสุดท้ายเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจใหม่ โดยหวังว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่จะช่วยฟอกภาพลักษณ์และนำมาซึ่งความชอบธรรมทางการเมืองที่สูญเสียไปแต่ในขณะเดียวกันการเลือกตั้งใหม่ ก็มีความเสี่ยงที่จะนำมาซึ่งความไม่แน่นอนทางการเมืองอีกครั้งเพราะประเด็นทุนเทานี้ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาเฉพาะตัวของรัฐบาลชุดนี้เท่ หานั้นแต่ได้กลายเป็นบาดแผลเรื้อรังที่ต้องอาศัยความกล้าหาญและความตั้งใจจริงจากทุกฝ่ายในการจัดการอย่างถึงที่สุดมิฉะนั้นแล้วไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนจะเข้ามาบริหารประเทศปมทุนเทาก็จะยังคงเป็น ระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำลายเสถียรภาพทางการเมือง และกัดกินความเชื่อมั่นของประชาชนอยู่เสมอ ท่ามกลางกระแสข่าวที่ถาโถม และแรงกดดันทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่น่าจับตาต่อไปคือบทบาทของสถาบันอิสระและกลไกการตรวจสอบของรัฐว่าจะสามารถทำหน้าที่เป็นหลักประกันความยุติธรรมให้กับสังคมได้มากน้อยแค่ไหน ในสถานการณ์ที่รัฐบาลกำลังเผชิญกับข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงถึงขั้นพัวพัน กับอาชญากรรม การตัดสินใจและผลการสอบสวนของหน่วยงานเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินจะถูกจับตาเป็นพิเศษจากทั้งฝ่ายค้านและสาธารณชนหากผลการสอบสวนออกมาในลักษณะที่ถูกมองว่าเข้าข้าง หรือลูบหน้าปัดจมูกก็จะยิ่งบั่นทอนความศรัทธาของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดและอาจนำไปสู่การเคลื่อนไหวทางสังคมที่รุนแรงกว่าเดิม การวิเคราะห์ถึงผลกระทบทางจิตวิทยาต่อสังคมก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเมื่อประชาชนเห็นว่ากลุ่มทุน ที่กระทำผิดกฎหมาย และสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติสามารถใช้เงินและเส้นสายทางการเมืองเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษได้ความรู้สึกของ ความไม่เท่าเทียมและความสิ้นหวังในการเปลี่ยนแปลงประเทศก็จะทวีความรุนแรงขึ้นสิ่งนี้สร้างความเสียหายต่อหลักฐานของระบอบประชาธิปไตย ที่ควรจะตั้งอยู่บนหลักการของความเสมอภาคภายใต้กฎหมายเมื่อความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมพังทลายลงประชาชนอาจเริ่มแสวงหาทางออกนอกระบบปกติซึ่ง งอเป็นสัญญาณอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐบาลและประเทศในระยะยาว นอกจากนี้ปมทุนเทายังได้เปิดเผยให้เห็นถึงช่องโหว่ทางกฎหมาย และการบังคับใช้กฎหมายที่เอื้อประโยชน์ ให้กับกลุ่มอิทธิพลเหล่านี้การที่เงินจำนวนมหาศาลสามารถไหลเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ และระบบการเมืองได้อย่างง่ายดาย แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยยังขาดมาตรการที่เข้มงวดในการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของเงิน ที่มาอย่างผิดกฎหมายรัฐบาล จึงต้องเผชิญกับโจทย์ใหญ่ ที่ไม่ได้มีแค่เรื่องของการเอาตัวรอดทางการเมืองเท่านั้นแต่รวมถึงการปฏิรูปกฎหมายและกลไกการตรวจสอบทางการเงินให้ทันสมัย และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคตแต่การปฏิรูปในลักษณะนี้มักจะเจอแรงต้านทานอย่างหนักจากกลุ่มผู้เสียผลประโยชน์ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่แล้ว ทำให้การดำเนินการมีความล่าช้าและไม่เป็นไปต่อ หามความคาดหวังของประชาชน ดังนั้นแล้วสถานการณ์ที่รัฐบาลต้องเผชิญอยู่จึงเป็นมากกว่าแค่วิกฤตทางการเมืองชั่วคราวแต่เป็นบททดสอบครั้งสำคัญ ที่จะตัดสินอนาคตของรัฐบาลชุดนี้ว่าจะสามารถฝ่าฟันมรสุมแห่งทุนเทาไปได้หรือไม่หากผู้นำสามารถใช้โอกาสนี้ในการ แสดงความกล้าหาญ โดยการตัดเนื้อร้ายอย่างจริงจังไม่เลือกปฏิบัติและเดินหน้าปฏิรูปอย่างโปร่งใสอาจจะช่วยกอบกู้ศรัทธาที่สูญเสียไปได้บ้างแต่หากยังคงเลือกที่จะประวิงเวลาหรือปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มพวกพ้องการล่มสลายของรัฐบาลอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของความวุ่นวายทางการเมือง ที่อาจขยายตัวไปสู่ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมในวงกว้างต่อไปซึ่งนั่นจะเป็นราคาที่ประเทศต้องจ่ายอย่างแสนแพงสำหรับความล้มเหลวในการจัดการกับปีศาจทุนเทาที่แฝงตัวอยู่ในโครงสร้างอำนาจมาเนิ่นนาน วิกฤตที่เกิดจากปมทุนเทานี้ได้ขยายขอบเขต จากปัญหาทางการเมืองภายในไปสู่การเป็นประเด็นความมั่นคงระดับชาติอย่างไม่อาจปฏิเสธได้เพราะการที่กลุ่มทุนนอกกฎหมายสามารถแผ่ขยายอิทธิพลจนหยั่งรากลึกถึงระดับนโยบายของรัฐบาลได้นั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการทุจริตทั่วไปแต่คือการบ่อนทำลายอำนาจอธิปไตยและการควบคุมกลไกของรัฐจากภายในเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องการที่ธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านี้สร้างรายได้มหาศาลและบางครั้งมีมูลค่าเทียบเท่าหรือมากกว่างบประมาณบางกระทรวงทำให้พวกเขามีศักยภาพในการแผ่ รกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับสูงอย่างเป็นระบบ การวิเคราะห์เจาะลึกแสดงให้เห็นว่าปมทุนเทาได้กลายเป็นหนึ่งใน กับดักที่ฉุดรั้งการพัฒนาประเทศในหลายมิติอย่างชัดเจนในมิติทางเศรษฐกิจแม้ว่ากลุ่มทุนเหล่านี้จะนำเงินจำนวนหนึ่งเข้ามาหมุนเวียนแต่เงินเหล่านี้เป็นเงินร้อนที่ทำให้เกิดความผันผวนและไม่ยั่งยืนและที่สำคัญกว่านั้น คือมันกัดกินพื้นที่ของธุรกิจที่สุจริต ทำให้ผู้ประกอบการที่ทำตามกฎหมายไม่สามารถแข่งขันกับกลุ่มที่ได้เปรียบจากการหลีกเลี่ยงภาษี และการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายได้อย่างยุติธรรม สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของสภาพแวดล้อมทาง ธุรกิจไทยโดยรวม ในมิติของสังคมและศีลธรรมการที่รัฐบาลถูกมองว่าอ่อนแอหรือไม่จริงจังในการปราบปรามทุนเทายิ่งตอกย้ำความเชื่อที่ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างและความยุติธรรมมีไว้สำหรับคนจนเท่านั้นสิ่งนี้เป็นบ่อเกิดของความคับข้องใจและความไม่พอใจของประชาชนที่สั่งสมมานานเมื่อความอดทนถึงขีดสุดการแสดงออกถึงความไม่พอใจอาจไม่ใช่แค่การลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่อาจนำไปสู่การลุกฮือทางสังคม หรือการเคลื่อนไหวที่ไม่คาดคิดได้ในอนาคต หากประชาชนหมดศรัทธาในกลไกของรัฐอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่รัฐบาลต้องตระหนักก็คือปมทุนเทานี้ไม่ใช่เรื่องที่สามารถเจรจาต่อรอง หรือปล่อยให้เงียบหายไปเองได้อีกต่อไปแล้ว การดำเนินการที่ไม่ชัดเจน หรือการพยายามโยนความผิดให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในวงจรความขัดแย้งจะยิ่งทำให้วิกฤตศรัทธานี้ลึกและกว้างขึ้นหากรัฐบาลตัดสินใจที่จะผ่าตัดใหญ่ด้วยความเด็ดขาดจริงๆเช่นการจัดตั้งคณะกรรมการอิสระที่มีอำนาจเต็มที่ในการตรวจสอบ และเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด ต่อสาธารณะ โดยไม่มีข้อยกเว้นการปฏิรูปกฎหมายป้องกันการฟอกเงินและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วน หรือแม้แต่การสอ อังเว่ยบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องอย่างตรงไปตรงมาไม่ว่าจะเป็นคนในพรรคตัวเองหรือพรรคร่วมก็ตาม การกระทำที่กล้าหาญเหล่านี้เท่านั้นที่จะเป็นยาแรงที่อาจช่วยกอบกู้สถานการณ์และยืดอายุทางการเมืองของรัฐบาลได้ อย่างไรก็ตามหากรัฐบาลยังคงเดินหน้าด้วยกลยุทธ์ ประวิงเวลา และลดความสำคัญของประเด็นนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในขณะที่ฝ่ายค้านและสื่อยังคงมีข้อมูลใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่อง ก็มีความเป็นไปได้สูงที่แรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอกรัฐบาลจะรวมตัวกันจนถึงจุดวิกฤตที่ไม่สามารถประคองไว้ได้อีกต่อไปและการล่มสลายของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งด้วยปมเรื่อง อำนาจและผลประโยชน์สีเทา จะกลายเป็นบทเรียนทางการเมืองที่สำคัญและเจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยยุคปัจจุบัน และการพิจารณาถึงอนาคตของรัฐบาลภายใต้เงาของทุนเทานี้เอง ก็ต้องมองไปถึงปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้จากภายนอกด้วยนั่นคือ ปฏิกิริยาของมหาอำนาจ และความร่วมมือระหว่างประเทศ การที่กลุ่มทุนเหล่านี้มักมีเครือข่ายข้ามชาติ โดยเฉพาะการพัวพันกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ เช่นการฟอกเงิน หรือการฉ้อโกงข้ามพรมแดนทำให้ประเด็นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องภายในของประเทศไทย เท่านั้นแต่เป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศ เช่นองค์กรต่อต้านการฟอกเงินระดับโลก หรือหน่วยงานสืบสวนสอบสวนของประเทศที่ได้รับผลกระทบ หากรัฐบาลไทยถูกมองว่าไม่มีความสามารถ หรือไม่มีความตั้งใจที่จะดำเนินการอย่างจริงจังในการปราบปรามเครือข่ายเหล่านี้ อาจส่งผลให้ประเทศไทย ถูกลดระดับความน่าเชื่อถือในเวทีโลกด้านการต่อต้านอาชญากรรมทางการเงิน ซึ่งจะนำมาซึ่งผลกระทบที่รุนแรงกว่าการสูญเสียความเชื่อมั่นทางการเมืองภายในประเทศเสียอีกเช่นการถูกจัดอยู่ในบัญชีประเทศที่ต้องเฝ้าระวังพิเศษด้านการฟอกเงิน ซึ่งจะทำให้ธุรกรรมทางการเงินระหว่างประเทศของไทยมีความยุ่งยากและมีต้นทุนสูงขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งเป็นหายนะต่อภาคการส่งออก และระบบการเงินโดยรวม มอการถูกคว่ำบาตรทางอ้อมในลักษณะนี้ จะเป็นปัจจัยที่เร่งการล่มสลายทางเศรษฐกิจของประเทศ และเป็นแรงกดดัน ที่รัฐบาลไม่อาจจะทนทานได้ นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์กันว่าปมทุนเทานี้อาจเป็นชนวน ที่นำไปสู่การปรับโครงสร้างอำนาจ ภายในพรรคร่วมรัฐบาลเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หากพรรคหลักที่ถูกโจมตีอย่างหนักไม่สามารถสางปัญหานี้ให้จบได้พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆอาจเริ่มถอนตัวหรือเรียกร้องให้มีการสลับขั้ว อำนาจเพื่อกอบกู้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลผสมทั้งหมดการเปลี่ยนตัวผู้นำสูงสุด หรือการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่ จึงเป็นความเป็นไปได้ที่ถูกพูดถึงอย่างหนาหูแม้ว่าการปรับคณะรัฐมนตรีอาจเป็นการซื้อเวลาแต่หากไม่มีการแก้ไขที่ต้นตอของปัญหาคือการตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างนักการเมือง และกลุ่มทุนผิดกฎหมายอย่างสิ้นเชิงการปรับเปลี่ยนใดๆก็เป็นเพียงการเปลี่ยนหน้ากากโดยที่ปัญหาหลักยังคงอยู่ ในที่สุดแล้วปมทุนเทาจึงเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึง ความเปราะบางของระบอบประชาธิปไตยไทยภายใต้ระบบทุนนิยมที่ไม่มีการควบคุมดูแลอย่างเข้มงวดมันแสดงให้เห็นว่าอำนาจไม่ได้อยู่แค่ในมือของผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นแต่ยังอยู่ในมือของกลุ่มอิทธิพลมืดที่สามารถใช้เงินและเครือข่ายในการควบคุมและชักใยการเมืองได้ตลอดเวลาความคาดหวังของประชาชนในเวลานี้คือการเห็น จุดจบของเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมและเด็ดขาดไม่ว่าจุดจบนั้นจะนำไปสู่การยุบสภาการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจหรือการปฏิรูปครั้งใหญ่ซึ่ง ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ตามประวัติศาสตร์การเมืองไทย จะบันทึกไว้ว่าทุนเทาคือหนึ่งในวิกฤต ที่ทำให้รัฐบาลต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าอำนาจที่ได้มาด้วยความไม่ชอบธรรมย่อมไม่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน และการจัดการกับปัญหานี้อย่างจริงจังเท่านั้นที่จะเป็นเส้นทางเดียวในการนำพาประเทศชาติให้ก้าวพ้นจากวงจรอุบาทของอำนาจสกปรกที่กัดกินประเทศมาเนิ่นนาน ขอบพระคุณในการรับชม ขอความกรุณาให้ท่านกดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ